ครับปืนกลสจตรงปาจีน
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
สองสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ได้ยินดีครับ
มีใครเป็นคู่เป้าคู่ซ้อมครับไฟนี้
ก็มีน่ารักเพชรเพื่อนๆในค่าย
พวกในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยหกสิบ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับนิโรธเคยต่อยกันยัง
ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขาไหมยัง
ก็ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
มวยเข่าเดิน
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์ไปเนาะแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเอา
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นต่อยกับ
เพชรซิงเกิล
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสี่สิบห้า
ตอนนี้มาต่อยร้อยสิบเจ็ดเลยเหรอ
เอ่อวันนี้มาแบบเข้ารายการเขาเลื่อนมา
อ๋อจริงๆเราต่อยคู่วันนี้ต่อยคู่กันปะ หรือไม่
ตอนแรกแต่วันที่เก้า
วันที่เก้าต่อยกับใคร
นี่รู้
อ๋อเขาเหยียบมาเลย
ครับ
ก็เลยมาต่อยวันร้อยสิบเจ็ดแต่เขาต่อยร้อยสิบหกต่อยเราปอนด์หนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
มีผลไหมอย่างนี้
ค่อยดู บนเวทีเดียว
<laughs> ถ้าเกิดเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดเนี่ยคิดว่ามาเกินหรือว่าขาดเวทนี้
น่าประมาณจุดสามจุดสี่
ก็คือมาขยับร่างกายตอนเช้านิดนึงอะนะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้ก็คือเต็มร้อยแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง ไฟท์เราคุมมากี่กิโลครับ
สี่ห้ากิโล
เราต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
ประมาณ เจ็ดสิบไฟได้
เราคนจังหวัด
ภูเก็ตครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย
คืนนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้ปืนกลด้วยนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ อ่านี่ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ